สิได้บ่ล่ะคนละครึ่งน่ะกระพริบกระพริบแล้วกระพริบแล้วเขียวแล้ว เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว โอ้ยบ่ได้ <laughs> ได้บ่น้อ แสงได้เด้ แสงได้อยู่อิหยังได้อยู่ แต่สแกนบ่ได้ กระพริบแล้ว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  โอ้ย <laughs> ยายเบ้ากับการสแกนคนละครึ่ง กระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้วได้บ่ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ได้บ่ได้บ่ อึบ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  สแกนใบหน้าสำเร็จ สแกนใบหน้าสำเร็จ เย้ไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้ <laughs> โอ้ย
ไม่
เอาใหม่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  ไม่เอานิ่งๆเด้อ นั่นละกดตัวสีน้ำเงินนั่นแหละ กดตัวสีน้ำเงินนั่นแหละตกลงนั่นแหละ เอามาสแกนใหม่นั่นแหละเออมองนี้ละเออนิ่งๆนิ่งๆไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ขยับขยับนิดนึง หามุมหามุมหามุมมันยังขึ้นเส้นเหลืองอยู่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วประมวลผล เอา เฮ้ยเฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ไม่กระพริบแล้ว ได้บ่น้อได้บ่น้อได้บ่น้อโอ้ย <laughs> ขึ้นเหลืองแล้วขึ้นเหลืองแล้ว ประมวลผลใหม่ประมวลผลใหม่สิได้บ่น้อเดี๋ยวเนาะ เอ้าเมื่อกี้ก็ยังอยู่ในขอบเขียวอยู่นี่คือเป็นเหลืองล่ะ ก็บอกว่าเอาใบหน้าให้อยู่ในกรอบ ไม่ก็อยู่ในกรอบได้เนี่ยขยับไปอีกหน่อยนึง เออ โกงใบหน้า โกงกองขึ้นเออนั่นแหละถอยไปอีกหน่อยนึง ถอยออกถอยออกถอยออก ยกขึ้นหน่อยนึงยกขึ้นหน่อยนึง เอามันอยู่ใต้ข้างนะไอ้ตรงเหลืองๆอ่ะเส้นใต้ข้าง เออนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งสองโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อมโอ้ย <laughs> ได้วันน้อยายเบามือนี้ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง กับการยืนยันตัวตนใบหน้าคนละครึ่ง
คือบ่ได้
สแกนใบหน้าคนละครึ่งกับยายเบ้า ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงมาแล้วมาแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว เขียวแล้ว เอ้ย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  <laughs> ไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้
คือหน้าได้คือยังว่าได้ได้
<laughs> ฮะ บ่ได้นั่นน่ะก็บอกว่าไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้อยู่นั่นน่ะ เอาใหม่อยู่บ่
เอาแม่นไม่โลดละ
เอาแม่นใหม่เลยเนาะ <laughs> เอาแม่นใหม่ มันแต่ว่าต้องไปธนาคารนะ
อย่ามาติงอันนี้เด้อติเลย
ฮะโอ้ยมันบ่ปานนั้นดอก ธนาคารบ่ได้เห็นหน้ายายเบ้าได้บาดเนี่ยธนาคาร เอาให้ได้เอาแม่ให้ได้นี่เนาะเอามา มาแล้วประมวลผลแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ย ถือมันถือค้างไว้ มันเขียวโดนโผด แบกกลับไปแบกกลับไปสแกนไหม นี่แหละกดปุ่ม ถอยหลังไปสแกนไหมสแกนใบหน้าใหม่ เออ เอามา มันมืดว่าแล้วนะ ขอความไปยังเนาะ กรุณาถือมือถือค้างไว้ ยายเบ้าจะได้ไหมเนาะยายเบ้าจะได้ไหมเนาะคนละครึ่งเนี่ยเอา กรุณากระพริบตาหนึ่งครั้ง กระพริบตากระพริบตาหนึ่งครั้งกระพริบตาหนึ่งครั้ง โอ้ยระบบล้วนมากนี่ มือก็นิ่งอยู่นะ ว้าว เออจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว โอ้ยบ่ได้ จะได้ป่ะเนาะคนละครึ่งกับยายเบ้านี่จะได้ไหมเนาะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุ๊บปั๊บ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  ได้ปะ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้
ตรวจอีก
<laughs> เอาอีกเอาแม้ไม่ได้เลยมา เออดิเอาแม้ไม่ได้เลยมา ก็จะไม่อยากตายมันเถอะล่ะเป็นยังไงว่าคนละครึ่งนี่ มาแล้วมาแล้วไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้ <laughs> เอาไว้ดูเอา เออมาแล้วมาแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถือมือถือค้างไว้ ว้ายเหมือนเดิม ถือมือถือค้างไว้ มาแล้วมาแล้ว ไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้ <laughs> โอ้ยสิได้บ่น้อบัดนี้ยายเบา
อย่าต้องอันนี้แม่ที่ละ
ยายเบากับคนละครึ่งนี่สิได้บ่น้อยายเบาคนละครึ่ง ได้บ่ได้บ่ได้บ่ มันติดขอบเหลืองอยู่นะ มันบอกว่าอิหยังอะ เอามือถือให้ใกล้ขึ้น เออ เขียวแล้ว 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 เฮ้ย <laughs> ในวิดีโอผ่านไปแล้ว 6 นาที แต่ก่อนหน้านี้อีกเป็นประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> แบตเตอรี่ต่ำ <laughs> โอ้ย เอาไว้ใหม่ ไว้ใหม่ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ว่ายายเบ้าจะเข้าคนละครึ่งได้บ่น้อกับสแกนใบหน้าตัวตนนี่ เจอกันรอบหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> คนละครึ่ง
เอาไปซัด
กับยายเบ้า